ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งสุขภาพแล้วก็ความสมดุลเนาะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเลือกสีเสื้อผ้านะครับในการที่เราจะไปออกไปทำธุรกิจหรือว่าการค้าให้มันปังขึ้นหรือว่าสำเร็จขึ้นนะครับก็มีทั้งศาสตร์จีนแล้วก็ศาสตร์ไทยนะครับศาสตร์จีนก็อาจจะใช้พวกปีนักษัตริย์หรือพวกธาตุต่างๆมาผสมพวกยามอะไรเงี้ยนะครับแต่ศาสตร์ไทยก็จะใช้ทักษะซึ่งมันเป็น เรื่องสากลนะแต่ว่า หลายๆคนก็ไม่รู้นะครับก็จะมาแนะนำให้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่มาคำนวณทักษะให้ฟังนะผมจะมาสรุปให้ฟังเลยว่า เราแต่ละวันละเราควรใช้อะไรนะครับหลายๆคนนะครับคิดว่าถ้าเกิดเราเกิดวันจันทร์นะครับเราต้องใช้สีเหลืองตลอดไม่ใช่นะสมมุติว่า เราเกิดวันพุธเราต้องใช้สีเขียวตลอดไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นสีประจำวันที่เราจะไปทำธุรกิจ เช่นวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์เราจะยึดวันที่เราไปทำธุรกิจนะครับเช่น วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้เราไปทำธุรกิจอะไรให้เราใส่สีให้สมพงษ์กับวันนั้นนะครับผมก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด5หมวดนะครับซึ่งสรุปมาให้แล้วนะครับเดิมมันมี8หมวดมันเป็นบริวารอายุเดสีมูลอุตสาหมนตรีกาลีนะครับแต่ว่าผมวิเคราะห์มาแล้วแล้วก็ลองมาใช้กับความเป็นจริงแล้วแล้วก็ลองเก็บสถิติมาสักพักแล้ว มันใช้ได้นะมันใช้ได้ถึง 80% เลยนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูว่าถ้าเกิดเราอยากจะออกจากบ้าน ในวันเนี้ย เราจะใช้สีอะไรนะครับก็ไปดูกันนะผมเอาแผนที่ขึ้นมาแล้วกันตรงนี้ นะ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตารางสีนะครับถ้าสมมุติวันนี้ สมมุติพรุ่งนี้แล้วกันสมมติพรุ่งนี้เพื่อนๆจะ เป็นวันอาทิตย์นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เรื่องการเงินสำเร็จ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะไม่ได้ยึดตัวเองว่าตัวเองเกิดวันอะไรนะเพราะว่าผมเคยใช้ศาสตร์นั้นแล้วนะครับมันเป็นแค่ตัวบุคคลแต่อันนี้เลยกำลังวันนะครับเช่น วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้อยากจะไปทำธุรกิจกรรมเกี่ยวกับการเงินหรือความสำเร็จ นะหรือว่าสีนั่นเองเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการเจรจาตกลงเรื่องการเงินนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับใช้สีตามนี้ได้เลยนะคนวันอาทิตย์นะครับใช้สีเขียว นะทำให้เรื่องความการเงินสำเร็จเรื่องความที่อยากจะเราอยากจะไปติดต่อการค้าสำเร็จใช้วันอาทิตย์สีเขียวนะครับผมวงให้ดูแล้วเขียวหรือโทนสีเขียวก็ได้นะ สีเขียวนะวงมาเลยตรงนี้ การเงินการค้า นะครับเว้นแต่เป็นชุดราชการนะไม่เกี่ยวนะอันนี้พูดถึงเดทเสื้อผ้าสูทอะไรเงี้ยสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการบารมี นะครับใช้สี ส้มสีชมพูนะครับสีชมพู บารมี ซึ่งว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เองนะไม่ใช่คนเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์เองนะ สีชมพูเป็นบารมีนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือนะก็เป็นสีดำหรือสีเทานะครับ สีดำหรือสีเทา อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ สีเทา ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ใช้สี ส้มมันจะเหนื่อย นะถ้าใช้สีส้มมันจะเหนื่อย ทีนี้ เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์ใช้สีส้มมันจะเหนื่อย แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยสีที่ห้ามใช้ก็คือสีฟ้า นะครับก็คือตามหลักทักษะเลยแต่ว่าผมไม่คำนวณทักษะให้ดูเนาะ ก็คือเนี่ยตามหลักทักษะวันอาทิตย์ห้ามใช้สีโทนนี้ สีน้ำทะเลได้ไหมไม่ได้ อย่าไปเฉียดมันอย่าไปเอาสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยอย่าไปเฉียดมันวันอาทิตย์ ถ้าพรุ่งนี้วันจันทร์นะต้องไปเจรจาธุรกิจต้องไปขายที่ดิน ใช้สีอะไรดีวันจันทร์นะครับ ใช้สี ม่วงนะครับใช้สีม่วง สีม่วงตรงนี้ เขาสีม่วงเป็นสี สีม่วงวันเสาร์เป็นสี สีม่วงหรือสีม่วงเป็นสีนะครับ หรือสีเขียวก็ได้ สีเขียวก็ได้ บารมีและการเงินเป็นสีหรือต้องการให้คนช่วยเหลือแบบว่าไม่มีเสื้อจริง นะครับ ไม่มีเสื้อผ้าใจใส่จริงก็ สี ฟ้าก็ได้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ตัวนี้ นี่ ต้องการคนช่วยเหลือ นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สีดำ พรุ่งนี้วันจันทร์นะ มันจะเหนื่อย แล้วก็วันจันทร์ห้ามใช้สีแดง จาธุรกิจเนี่ยห้ามใช้เลยสีแดง สีแดงหรือสีเฉดแดงเน้นสีแดงเลยนะ เน้นสีแดงเลยตรงนี้ห้ามใช้ นะครับห้ามใช้สีแดงหรือเฉดแดง สีสี่ตัวนี้ใช้ได้สีเขียวใช้ได้ สีเขียวโทนเขียวเงี้ยใช้ได้ อย่างเงี้ยใช้ได้หมดตรงนี้ โทนใช้ได้หมดนะครับ วันอังคาร นะครับลองสีที่ดีก็คือสีส้ม เพราะว่าสีส้มเป็นสี นะสีส้ม นะทำเป็นสีส้ม สีส้มนะห้าม สีที่ดีคือสีส้มวันอังคาร ถ้าวันอังคารไปทำธุรกิจวันอังคารสีส้มดี นะครับ สีส้มดี สีม่วงดี สีม่วงดี ส่งเสริมให้มีบารมี นะสีม่วงดีแล้วถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือ สีแดง นะใส่ไปเลย สีแดงหรือโทนสีแดงได้หมด สีแดงหรือโทนสีแดง ออกแดงอะแดงเลือดหมูก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันเกิดวันอังคารแล้วใช้สีนี้เหนื่อย นะ ใช้สีน้ำเงินเหนื่อย โทนสีฟ้าสีน้ำเงินเหนื่อย สีฟ้าสีน้ำเงินน้ำเงินอีกอัน ห้ามใช้เหนื่อย แล้วก็วันอังคารห้าม สีเหลือง นะครับห้ามสีเหลือง สีเหลืองสีขาวห้าม สีทองห้าม เหลืองขาวทองห้าม โซนนี้เลย นะครับ โอเคปะ วันพุธ วันพุธสีอะไรครับวันพุธ สีดำดี นะสีดำดี ดำเลยใส่สีดำไปเลย work นะครับ นะสีดำ work ใส่สีดำสีเทาได้หมดนะครับสีทึบๆอะนะครับ แล้วก็วันพุธนะครับ สีส้มเกิดบารมี สีส้มเกิดบารมีตัวนี้ บารมีอ่ะก็คือเวลาเราไปทำสัญญาอะไรเงี้ย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งใส่สีอื่นแล้วเราใส่สีส้มอ่ะ เราจะเซ็นสัญญาชนะ ไม่ขำนะ แต่ถ้าเกิดสูทก็ไทส้มไทสีส้มถ้าสูทดำไทส้มแล้วก็ ใส่เสื้อเชิ้ตก็ มีอะไรที่เป็นสีส้มอ่ะชนะนะครับสีส้มอะไรเงี้ยหรือสีส้มไม่ได้สีดำได้นะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ วันพุธ สีเหลืองดี ใส่แล้วได้รับการช่วยเหลือ สีเหลืองสีทองดี สีเหลืองสีทองดี นะครับแต่ก็ใส่แล้วเหน็ดเหนื่อย สีแดงเหน็ดเหนื่อยวันพุธ เจรจายากคุยยาก ไปขายที่ก็ไม่โอเค แล้วก็วันพุธห้ามใช้สีอะไรครับ สีชมพู ห้ามใช้สีชมพู ชมพูนะครับ เนาะ วันพฤหัส วันพฤหัสสีที่ดีคือสีแดงครับ เหมาะกับการเจรจามาก นะครับแต่ก็อยากได้บารมี ก็สีฟ้า สีฟ้า นะสีฟ้า น้ำเงินได้นะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ สีเขียว ใส่แล้วจะมีคนช่วยเหลือ ถ้าต้องการความ ถ้าใส่แล้วแบบใส่สีผิดไปอ่ะ นะครับสีผิดไปอ่ะ สีชมพูเงี้ย ก็จะเหนื่อย ชมพูเหนื่อยนะครับ ชมพูเหนื่อย แล้วก็วันพฤหัสนะครับห้ามสีม่วงนะห้ามสีม่วง ห้ามใส่สีม่วงไปเลย เจ๊ง นะห้ามสีม่วงนะครับ เจ๊งนะครับจะใส่สีม่วงนะครับวันศุกร์นะสีดีคือ สีชมพู พรุ่งนี้วันศุกร์ วันสิ้นสัปดาห์ใส่สีชมพูไป คุยธุรกิจไปขายที่ไปเจรจาการค้าไปทำอะไรเกี่ยวกับการเงินสำเร็จ นะครับสำเร็จนะมันเป็นตัวส่งเสริม นะตัวส่งเสริมนะครับ มันเป็นทักษะแหละแต่ว่าผมยกมาแค่5ตัวอีก3ตัวไม่จำเป็นมาก ถามว่าสำคัญไม่สำคัญแหละแต่มันไม่จำเป็นมากผมเอาตัวที่มันเห็นภาพมานะครับสีที่ส่งเสริมด้านเดชก็คือบารมีก็คือสีเหลือง สีเหลือง นะครับสีขาวสีทองเนี้ย ส่งเสริมบารมีเป็นเดชนะครับ แล้วก็ วันศุกร์การช่วยเหลือ สีส้มช่วยเหลือ ถ้าใส่สีส้มไปเนี่ยช่วยเหลือ นะวันศุกร์สีที่เหนื่อยคือ สีม่วงเหนื่อย นะสีม่วงเหนื่อย สีม่วงเป็นอุตสาหะเหนื่อย นะครับแล้วก็สีที่ห้ามคือสีดำ พรุ่งนี้วันศุกร์ห้ามใส่สีดำเด้อ พรุ่งนี้วันศุกร์ห้ามใส่สีดำสีเทาห้าม นะสีดำสีเทาห้าม วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ สีที่เหมาะสมคือสีน้ำเงินสีฟ้า ฟ้าน้ำเงิน โทนฟ้าได้หมดนะครับ สีที่เป็นเกิดบารมีคนเกิดวันเสาร์เกิดบารมีคือสีดำ สีเทาเกิดสีดำนะครับสีที่ช่วยเหลือนะครับ คือสี สีอะไรสีชมพูช่วยเหลือ สีที่เหนื่อย สีเหลือง นะครับสีเหลือง เหนื่อยแล้วก็สีที่ห้ามใช้ก็คือสีเขียว นะครับอันนี้คือกำลังวันเลย นะครับ อันเนี้ย เป็นโทนสีนะห้ามใช้ก็ คืออันเนี้ยคือเขาเรียกว่าทักษะแล้วว่าเป็นของไทยใช้ง่ายๆนะครับ คุณจะไปวันไหนคุณพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ดูวันจันทร์ ห้ามสีอะไรวันจันทร์ห้ามสีแดง นะถ้าใช้สีเจรจาธุรกิจ ก็มีปัญหานะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ก็หลังจากที่ผมเก็บสถิติเรื่องนี้มานะครับ ก็ผมเก็บสถิติเรื่องเกี่ยวกับสีเนี่ยมาก็โอเคนะใช้ได้ ส่วนสมมติส่วนตัวเนี่ยชอบสีดำนะครับ ก็ทำอะไรเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปเจรจาธุรกิจอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดการที่เรามีคนมาถามเราแล้วเราต้องแต่งตัวออกไปเจรจาธุรกิจ ไปทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินที่มีการตกลงขายทงขายที่เงี้ยกับคนอื่นนะ ใช้สีพวกนี้ก็จะเป็นมงคลแล้วก็ส่งเสริมอย่างมากนะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่เก็บมาก็ใช้ได้นะ เท่าที่เก็บมาก็ใช้ได้ ลองมาใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นศาสตร์ไทย มันจะมีศาสตร์จีนนะครับ ที่ดูฤกษ์ยาม ดูฤกษ์ยามว่าจะจดทะเบียนกี่โมง ลงสัญญากี่โมง สัญญาเป็นพันล้านร้อยล้านเนี่ย หรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ ก็จะมีดูฤกษ์ยามว่าได้เปรียบคู่แข่งขันหรือเปล่านะครับ แต่ศาสตร์ไทยเราเอาแค่นี้ก็พอเนาะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์อีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ